สวัสดีครับ ผมทิกเกอร์เทริโอครับผมจากค่าย G'NEST ครับครับผมเป็นบ้านหลังที่ 2 ครับ
เออ
เพลงนี้เพิ่งปล่อยก็เป็นทำไมเป็นคนแบบนี้ ซึ่งเป็นเพลงแม่ที่ผมเอามา
อืม
cover ในโปรเจกต์โซนโซน40 ปีครับผม ไม่เลยครับ อันนี้ผมแอบไปทำเองก่อนนะครับใช่ครับ
เออ
แล้วพอมีโปรเจกต์โซนโซนนะครับ ผมก็แบบ
อืมๆ
โอ้เป็นโอกาสที่ perfect มาก ๆ ที่จะเอาเพลงนี้มาใช้ เพราะว่าผมทำเป็น
อืม
cover เล่น ๆ มาก่อนนะครับ แล้วพอมีโปรเจกต์นี้เหมือนเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ผมแบบโอเคทำเป็นผลงานให้มันเสร็จสมบูรณ์นะครับผม
อา
ตอนแรกไม่บอกแต่ก็ในที่สุดต้องเฉลยครับ
อืม
เพราะว่าทางแกรมมี่ก็เฉลยไปก่อนแล้วผมก็แบบโอ้โป๊ะแล้วครับ
อาอ้าวเหรอ
โอเค งั้นเดี๋ยวบอกแล้วกัน <laughs> บอกแล้วกันบอกก่อนนะครับ
อืม อา
แม่ก็ให้ผมใช้จินตนาการและให้ผมแบบใช้ครีเอทีฟของผมเองไปเลยครับแบบเต็มที่ไปเลยครับเพราะแม่ก็สนับสนุนทุกอย่างที่ผมทำอยู่แล้วครับจริง
อา อืมอืม
ๆ ตอนผมทำอะครับผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันแตกต่างเลยให้มัน sound ไม่เหมือนจริง ๆ ผมเอา sound จากเพลงจากต้นฉบับมาใช้ด้วยซ้ำอะครับผมก็เอาเพลงแบบคลาสสิกแบบที่เป็นแบบติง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 ที่เปิดเพลงอะครับแล้วผมก็เอาอันนั้นมาใช้เป็น
อืม อืม
sound ให้มันมีความอบอุ่น ถ้าใช้คำภาษาอังกฤษนะครับ nostalgic nostalgic เหมือนแบบคิดถึงช่วงเวลานั้นที่เคยฟังเพลงนี้แล้วพอมันมีเวอร์ชันใหม่ก็อยากให้มันมีกลิ่นของต้นฉบับด้วยในนั้นนะครับ
เออ อืมๆ อา
ผมก็ดีใจมากครับที่มีหลายคนมาก ๆ ที่ยังติดตามผลงานพ่อแม่อยู่ครับแล้วมีหลายคนที่ยังรู้จักเพลงนี้อยู่มันเป็นสิ่งที่แบบมันอายุมันไม่เกี่ยวจริง ๆ ครับ ถ้าผลงานมันดีมันก็แบบใช่ครับ ไม่ค่อยรู้สึก
อืม
กดดันหรือกลัวขนาดนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมทำให้ผมทำให้ผมให้แม่แบบนี้ครับเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ผมอยากที่จะทำอะครับแล้วเรื่องกระแสตอบรับหรือแบบ
อืม อา เออ
ถ้าคนชอบไม่ชอบก็ มันก็แล้วแต่คนนะครับคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วครับ
เออๆ
ผมก็แบบโอเคไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผม joy
อืม
กับการทำสิ่งนี้ขึ้นมากับการแบบทำผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ อย่างน้อยก็มีความสุขก็โอเคแล้วฮะขึ้นคอนเสิร์ตกับแม่จริง
เหรอ
ๆ เรื่องนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับ <laughs> อาจจะต้องเช็ครายละเอียดอีกทีครับ
เออ
ผมยังต้อง
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
ใช่ครับใช่ครับต้องเดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดอีกที แล้วก็รอติดตามนะครับเผื่อมีการ confirm หรืออะไรสักอย่างผมแต่ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจครับผมยังไม่ค่อยมี plan ที่ fix ขนาดนะครับ
เอออืมๆ
set in stone ขนาดนั้นนะครับ จริง ๆ มันก็ทำงานไปเรื่อย ๆ แล้วอะไรที่
อืม
work อะไรที่ เหมือนถ้าผมมีไอเดียอะไรแล้วเสนอให้ค่ายหรือเสนอให้ทางแกรมมี่อะไรแบบนี้ เราก็จะคุยกันแล้วเดี๋ยวค่อยมา work กันทีหลังครับ แต่ตอนนี้ก็ ทำงานกับ อัลบั้ม Crush กับผลงานที่กำลังปล่อยใกล้ๆนี้ไปก่อนนะครับผมโปรเจกต์ หน้าๆครับก็อาจ ก็จะมีความสนุกเหมือนเดิมครับ ก็จะมีความสนุกเหมือนเดิม จะมีความ ทิกเกอร์เหมือนเดิมครับ ยังไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ ครับก็อยากฝากเพลงจากโปรเจกต์โซนโซน 40 ปีแกรมมี่นะครับ ซึ่งของผมก็จะเป็นทำไมเป็นคนแบบนี้นะครับ ที่ผมเอามา produce และมาทำเองนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ทุกคนสามารถไปดู MV ได้ที่ช่อง YouTube G'NEST_official ครับผม ขอบคุณครับ และอย่าลืมนะครับ Shooting Star ซิงเกิลที่ 3 ของผม อย่าลืม Shooting Star ด้วยครับ ขอบคุณครับ